สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่153 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผม เป็นท่านแรกๆเลยนะครับผม แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับ @174oiptq ครับเบอร์โทรนะครับผมก็จะเป็น 090-325-1096 นะครับผมตรงตามหมายเลขด้านบนนี้เลยนะครับผม และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจเป็นอันดับแรกเลยนะครับถูกใจหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลขนั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่25นะครับผมท่านใดชอบใจถูกใจหมายเลขไหนก็อย่าลืมจดไว้ได้นะครับผมและขั้นตอนถัดมานะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับตรงนั้นจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์มาบอกผมใน LINE แอดหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมแล้วก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆค่าจัดส่งไม่มีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับหมายเลขที่1นี้นะครับผมจะเป็นแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลข1นี้นะครับผมแหวนหลวงพ่อเดิมนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700บาทนะครับพี่ๆสำหรับแหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ700บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหัวแหวนจะเป็นลงยาลายธงชาตินะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม หมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับนี่นะครับผมนี่นะครับลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับ2478นะครับผม สวยสดงดงามครับผมนี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆวงนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ใต้หัวแหวนนะครับผมจะมีสิงแกะอยู่นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมด้านใต้หัวแหวนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมจะมีสิงแกะอยู่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลข1ก็แบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับพี่ๆ700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สวยสดงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับแหวนหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมหมายเลข1นี้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมนี่จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา700 บาทนะครับพี่ๆ700 บาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อผงคลุกคลักนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่2นี้นะครับผมใน EP นี้นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมพี่ๆนี่นะครับ รายการหมายเลขที่2ใน EP นี้นะครับ ราคาแบ่งปัน700 บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมเป็นเลี่ยมเก็บผิวที่เจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยสดงดงามครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆหมายเลข3นี้นะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข4นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2507นะครับ สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหมายเลข4นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รุ่นแรกนะครับผมศิษย์ฐานอากาศสร้างถวายเมื่อปีพ.ศ. 2507นะครับ วัดถ้ำขามนะครับพี่ๆจังหวัดสกลนครนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ หมายเลขที่4แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข5นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นแรกนะครับผมฉลองอายุมงคล64 ปีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับรุ่นแรกจะออกที่วัดบ้านธาตุประทับนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพ.ศ.ที่ออกนะครับผมก็คือ 2551 นะครับพี่ๆนี่นะครับผม สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่5นะครับผมเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ศิลานะครับองค์นี้นะครับผมพิเศษสุดๆเลยนะครับผมจะเป็นตอกโค้ด9รอบนะครับผมนี่นะครับรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่นะครับผมเป็นตอกโค้ดแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญสวยเดิมเลยนะครับผม มีรอยจานเดิมๆแบบนี้ด้วยนะครับผมรอยจานมือนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมลองดูเนื้อนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามเลยนะครับพี่ๆฉลองอายุมงคล64 ปีนะครับผมนี่นะครับวัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม14 ตุลาพ.ศ. 2551 นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่5นี้นะครับ ถ้าในถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับสำหรับสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีพ.ศ. 2468นะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเป็นรุ่นแรกเลยนะครับผมของสมเด็จขาโต๊ะนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูผิวกันนะครับผม นี่นะครับผมงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่6แล้วนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับผม นี่เป็นหมายเลขที่6แล้วนะครับพี่ๆ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จนะครับผมขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีพ.ศ. 2468 นะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นประเภทพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับผมรายการที่260นะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับราคาแบ่งปัน 1,000 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่7แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่7ที่จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับผมพิมพ์ทอใหญ่นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังหนังสือนะครับผมพิมพ์ทอใหญ่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยงดงามตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเห็นไหมครับ อันนี้ที่เป็น สีน้ำเงินนี้จะเป็นกรอบด้านนอกนะครับผมแต่ในผิวขององค์พระนะครับผมจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับหลังหนังสือนะครับผมราคาแบ่งปัน550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเดิมๆเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่8นะครับหมายเลข8นี่จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีพ.ศ. 2510นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับผม สวยงดงามครับ ฉลองอายุครบ80 ปีนะครับผมพ.ศ. 2510นะครับผม วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมธนบุรีนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่8แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน650 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระผงของขวัญหมายเลข9นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมเนี่ยนะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่9แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามกันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรก็ 0903251096 นะครับรายการถัดมาเป็นหมายเลข10นะครับผมนี้จะเป็นเหรียญโชคเหนือเมฆนะครับผมยี่กอฮงศิลามหาเฮงนะครับของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับ เหรียญนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญที่ลงยานะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมไม่เหมือนรุ่นธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญลงยานะครับผมหายากกว่ารุ่นธรรมดานะครับผมเป็นลงยาแดงนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมหมายเลขที่10นะครับนี่นะครับผมสำหรับหมายเลข10นะครับผมเป็นเหรียญลงยาแดงนะครับผมโชคเหนือเมฆนะครับผมมหาศิลาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ขอให้โชคดีนะครับผมโชคเหนือเมฆนะครับผมพระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับผมเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับผมความหมายดีนะครับผมเหรียญยี่กอฮงนะครับ นี่นะครับผมเกี่ยวกับการทำมาค้าขายนะครับพี่ๆ748นะครับผมรหัสนะครับผมหมายเลขที่ตอกเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นตอกโค้ดด้านข้างตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นตอกอักษรภาษาจีนนะครับเป็นเหรียญลงยาแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผมนี่นะครับ บารมีสิริจันโทนะครับผมศิลามหาเฮงโชคเหนือเมฆนะครับแบ่งปันให้ในราคา700บาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่10นี้นะครับผม700บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับถ้าได้ถูกใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข11นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับผมรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับพี่ๆนี่นะครับรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับอายุวัฒนมงคล79นะครับผมนี่นะครับชื่อแต่ละชื่อของเหรียญของท่านนะครับผมความหมายดีทุกรุ่นนะครับผมยิ่งมียิ่งรวยนะครับองค์นี้มาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่สีเหลืองเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่11นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม750บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมรายการที่11ใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ เป็นรอเรือรอลิงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับทองเงินรวยเฮงนะครับผมต่อโค้ด888นะครับพี่ๆเป็นโค้ดเรียงเลยนะครับผมโค้ดตองเลยนะครับยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมจัดสร้างที่ธรรมอุทยานนะครับผมปีพ.ศ. 2556นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หมายเลขที่11นะครับถ้าในถูกใจนะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตปิดกล่องไว้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่12นะครับผมหมายเลขที่12จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650บาทนะครับ650บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับคือได้มานี่คือเอาไปเลี่ยมเลยนะครับผมนี่นะครับเจ้าของเดิมแกเอาไปเลี่ยมเลยนะครับ ผิวเก่าเดิมแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปัน650บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่12นี้นะครับ650บาทจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ดูผิวด้านหลังกันนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่13นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ500บาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผม500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นปีพ.ศ. 2488นะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับพี่ๆอายุ77ปีนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับผมเห็นไหมครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับศิษย์สร้างนะครับผมบูชาพระคุณนะครับผมของหลวงพ่อนะครับลาภผลภูลทวีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่14นะครับรายการที่14นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา800 บาทนะครับพี่ๆ800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมวันนี้น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับนิ้วมือคมชัดเลยนะครับผม เป็นพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมนี่นะครับดูผิวด้านหน้านะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยครับผมรายการนี้นะครับท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมองค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าได้ไปก็สามารถเก็บไว้หรือว่านำขึ้นคอห้อยบูชาก็ได้นะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมรายการที่15นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีนะครับปีพ.ศ. 2465นะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผมในงานฉลอง มณฑลนะครับผมเนี่ยนะครับ ที่ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ ท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมอันนี้ผมได้รับมาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อฉุยนะครับพร้อมกล่องนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม พระสุวรรณนะครับผมระณมุนีนะครับผม นี่นะครับผมหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมหมายเลขที่15ใน EP นี้นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับผมท่านใดอยากดูก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับอันนี้เป็นรายการหมายเลขที่15ใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นรายการหมายเลขที่16นะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมือไปชนกล้องนะครับ รายการหมายเลขที่16นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมเนี่ยนะครับฝั่งตะกรุดนะครับผมเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันนะนะครับ ราคาแบ่งปัน450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่16นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่17นะครับผมรายการที่17นี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับในงานผูกพันธสีมานะครับผมปี21นะครับผม2521นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมปีพศ2539นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม2539นะครับ ราคาแบ่งปัน600 บาทนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่17นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขที่18นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมต่อโค้ดตรงด้านซ้ายนะครับผมเหนือดวงนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผม หลวงปู่นะครับผมพระมหาศิลานะครับผมปีพศ2562นะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกนั่นเองนะครับออกที่สวนสงแกแปะนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมอายุ75ปีนะครับผม นี่นะครับผมเนื้อนี่เดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผมราคาแบ่งปัน650นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับผมหมายเลขนี้จะเป็นพระผงหลวงปู่มุนนะครับผมเนี่ยนะครับ วัดป่าหนองลมนะครับผมพระผงหลวงปู่มุนนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่19นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ วัดป่าหนองลมนะครับผม จังหวัดสระแก้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ อำเภอวัฒนานครนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ผิวนี่สวยมากนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับผมรายการที่20นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเกศชัยโยนะครับผมเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับผมนี่นะครับ วัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับผมนี่นะครับเป็น7ชั้นนิยมนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่20องค์นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆนะครับผมได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับพี่ๆ7ชั้นนิยมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมองค์นี้นะครับผมได้รับมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำองค์พระออกมาให้ดูก่อนนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมจะเป็นหมายเลขที่20นะครับผมพระสมเด็จเกศชโยนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผม เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชโยนะครับผมพิมพ์7ชั้นนะครับ นี่นะครับผมวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม เป็น7ชั้นนิยมเลยนะครับผมพร้อมกล่องนะครับ นี่นะครับผม ได้รับมาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมของพระ สมเด็จเกศชโยหมายเลขที่20นี้นะครับผมจะนำใบประกาศออกมาให้ดูนะครับผม นี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระนะครับผมสมเด็จนะครับผมวัดเกศชัยโยนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับผมเป็นพิมพ์7ชั้นนิยมนะครับเป็นองค์พระนะครับผมที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมเป็นประเภทนะครับพระเบญจภาคีนะครับพี่ๆท่านใดสนใจหรือว่าสะสมอยู่นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมหมายเลขที่21นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผม พุทธโชตินะครับผมเป็นรุ่นปืนแตกเสียนโตนะครับผมวัดคงคารามนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับพ.ศ. 2528นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่21นี้นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อเงินนะครับผมวัดคงคารามนะครับผมรุ่นปืนแตกเสียนโตนะครับผมเป็นรูปหล่อโบราณนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็ Line @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ 090-325-1096 นะครับผม สวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมราคาแบ่งปัน500 บาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่22แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับพี่ๆพิมพ์จัมโบ้1นะครับ ฝั่งตะกรุด2ดอกนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับพี่ๆพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้1หลวงปู่โต๊ะนะครับผม ราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่22นะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันตรีนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม รายการนี้นะครับผมนี่นะครับราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่23นะครับผมนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อทวดหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่23นะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขที่23นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่24นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เหรียญนะครับผม กฐินนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นกฐินรุ่นแรกนะครับผมธรรมอุทยานนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญยืนหลวงปู่ศิลานั่นเองนะครับผมรายการหมายเลขที่24นี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา650 บาทนะครับ650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผม ของเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม เป็นกฐินรุ่นแรกนะครับผมธรรมอุทยานนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผม263นะครับ กฐินรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับพ.ศ. 2566นะครับหรือว่าเหรียญพระพุทธเจ้า10ชาตินั่นเองนะครับผม ราคาแบ่งปัน650 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่24นี้นะครับท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับนี่ครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่25นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผม รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับผมมีเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมองค์นี้จะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมเส้นเกศานะครับผมตรงผิวขององค์พระเลยนะครับผม ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรก็ 325 1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมช่องของผมนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ